เด็กอายุสองปี มีผื่นขึ้นตามตัวเนาะ ผื่นเพิ่งเริ่มตอน ห้า ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาล แต่ก่อนหน้านี้มีไข้ สามสิบเก้า องศามา สาม วันแล้วเนาะ มา สามวันต่อมาพอไข้ลงแล้วก็ผื่นขึ้นนั่นเอง อ๋อ ไข้แล้วไข้หายแล้วผื่นขึ้น อ่ะ สงสัยอะไร ตอนนี้ไข้ บี พี ปกติ อ่า เอ้ย B อุณหภูมิปกติ บี พี ปกติ เพาเร็วนิดนึง หายใจเร็วเนาะ บี พี แอบ drop ๆ ไม่ใช่ปกติ sat ปกติ เจอ maculopapular rash ที่ท้อง หลังแล้วก็กระจายไปตามคอเนาะ ถามว่าวิธีใช้อะไร ถามว่าวิธีใช้อะไรก็คือ ดูอะไร ข้อหนึ่งคือ measles หัดเยอรมัน หัดโรคหัด rubella หัดเยอรมัน roseola ไข้ส่าไข้เนาะ หรือไข้กุหลาบ varicella อีสุกอีใส อืม งั้นข้อนี้ไข้ มีไข้แล้วไข้ลงแล้วก็ผื่นขึ้น อ่า ตัวนี้นึกถึงอะไร ก็นึกถึงเรื่องของโร roseola หรือส่าไข้เนาะ roseola infantum อืม ตัวนี้ อย่างนี้เลยเรียกว่าไข้ไข้ไข้หัดกุหลาบหรือวิธีสังเกตเนี่ยก็คือจะเกิดกับเด็กเล็กเนาะ มีการไข้สูงใน สามถึงห้า วัน เมื่อกี้ สาม วันก่อนมีไข้ใช่ไหม แล้วคนเนี้ยพอไข้ลงก็นี้ผื่นแดงขึ้นตามตัวเลย จะเริ่มที่ตัวอกกลางหลังแล้วค่อยกระจายตัวไปทีไปที่หน้าหรือแขนขาเนาะ อืม ผื่นเนี่ยจะอยู่ได้ยาวเป็นชั่วโมงสองวันแล้วก็หายไปนะ จากเชื้อเกิดจากเชื้ออะไร เชื้อ เอช เอช วี หก อืม หรือทางการแพทย์เรียกว่า Roseola infantum หรือหัดดอกกุหลาบเนาะ ติดมาจากการไอ น้ำลาย น้ำลายไอหรือจามอะไรเงี้ย อืม ก่อนผื่นขึ้นอาจจะมีในเรื่องของเยื่อบุลูกตาแดงล่าหรือต่อมต่อมเลือนน้ำเหลืองท้ายทอยโตได้เนาะ วิธีรักษาเนี่ย เวลาเด็กเด็กมีอาการผื่นแล้วผื่นแล้วลักษณะแบบนี้เป็นปื้นๆแบบนี้เนาะ อืม จากตัวก่อนแล้วก็ขึ้นไปที่หัวเนาะ วิธีการรักษาคือเช็ดตัวบ่อยๆ กินน้ำเยอะๆเนาะ ถ้ามีไข้ก็ให้ยาลดไข้เนาะ เออ แล้วก็ถ้าเกินถึงสามห้าวันแล้วไข้ไม่ลดก็คือพบแพทย์นะ อืม เพราะว่าแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือเนื่องจากว่าไข้มีไข้สูงเนาะ อาจจะเกิดอาการชักเพราะไข้ได้